ครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวพา มาดูนะครับ นี่เลย เป็นคอมพิวเตอร์นะครับ ที่ผมสั่งมา จาก Shopee ทำไมถึงสั่งมาจาก Shopee นะครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง ก่อนที่เราจะไปชมคลิปนะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามช่อง BestThailoei นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเลือกเตือนทั้งหมดเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ และช่องของเรานะครับก็ได้มี Facebook Fanpage อย่างเป็นทางการแล้วนะครับยังไงก็ฝากกดติดตาม BestThailoei แฟนเพจด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยนะครับ พอดีเดี๋ยวผมแกะแล้วจะอธิบายไปด้วย ทำไมถึงต้องซื้อจาก Shopee
เสียงแทรกเสียงแทรก
เดี๋ยวขออธิบายคร่าวๆก่อนว่า ทำไมถึงต้องซื้อจาก Shopee นะครับ จริงๆผมสามารถ ซื้อในห้างหรือว่าอะไรก็ได้แต่ว่าที่ซื้อจาก Shopee คือ ช่วงนี้โควิดนะครับหนึ่งเลย สำหรับข้อ2นะครับก็ไม่มีเวลานะครับ แล้วก็ไม่อยากเดินด้วยแล้วช่วงเนี้ย ก็ไม่อยากออกไปไหนนะครับ แล้วก็ ที่ห้างนะครับก็ไม่ค่อยมีสเปคตาม ที่เราต้องการนะครับเพราะว่าช่วงนี้รู้อยู่ว่าการ์ดจอมันขาดตลาดนะครับผมก็เลย สั่งจากร้านที่เขามีสต็อกอยู่แล้ว ส่วนสเปคนี่ไม่รู้นะครับ <laughs> ไม่รู้นะครับแบบกดแพงๆไว้ก่อนราคา 27,000 บาทนะครับตัวนี้ที่สั่งมาเดี๋ยวเรามาแกะดูกันว่า มันได้อะไรบ้างนะครับได้อะไรยังไงมันจะคุ้มไหมแล้วมาดูสเปคว่าสเปคมันเป็นยังไงเล่นเกมได้ไหม stream ตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยได้ไหมนะครับ เหมือนกับเป็นการลงทุนนะครับครั้งนี้เป็นหนี้ 27,000 <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ มากล่องสุดท้ายนะครับก็จะเป็น ตัวเคสนะครับ ที่เราประกอบพวก CPU Mainboard อะไรเรียบร้อยแล้ว อันนี้พนักงานช่วยนะครับ <laughs> นี่นะครับรูปตัวอย่างนะครับ มีแนะนำด้วยนะครับ โอเค มีแนะนำด้วยว่าให้ต่อตรงไหน เยี่ยมนะครับ ช่วยแกะอันนี้หน่อย นี่นะครับตัว ฟืบ
อ่านหนังสือ
โอ้เก็บสายเก็บอะไรมาให้เรียบร้อยนะครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดนะครับ ตัวเคสนะครับแบบคร่าวๆนะครับ มันก็จะสะท้อนหน่อยนะครับ
สีเทียน
ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เรียบๆ นี่ก็เป็นด้านหลังนะครับ ตัวนี้จะมีฟิล์มนะครับ ยังไม่ได้ลอกนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวผมจะต่อนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องให้ดู นี่นะครับ หลังจากที่เราต่อเสร็จนะครับ เราก็มาดู อ๋อ นี่จะเป็นตัวเคส ไฟนี้ไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนสีได้หรือเปล่านะครับ นี่ก็จะเป็นเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดนะครับ ประมาณนี้เลย
Okay.
นี้ก็เอามาให้ดูคร่าวๆนะครับ รายละเอียดก็ตามนี้เลย ใครที่มีคอมเมนต์อะไรก็เดี๋ยวผม จะทิ้งรายละเอียดว่า ตัวสเปคอะไร เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ ก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้ว่าเหมาะสมกับราคาไหม หรือว่าอะไรยังไงไหมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปแล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปต่อๆไปแล้วก็ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ ไม่ได้ลองเกมให้ดูนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปนู่นแหละ ค่อยว่ากันอีกที คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ